หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงต้องกินวิตามินซี แล้ววิตามินซีมันมีผลกับร่างกายยังไง หน้าที่หลักๆของวิตามินซีนะคะ ได้แก่ 1. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ 2. ช่วยต้านอนุมูลอิสระ 3. สาวๆ หลายคนต้องชอบก็คือช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ แล้วที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าวิตามินซีสามารถช่วยต้านความเครียด แล้วก็ช่วยระบบเผาผลาญของเราได้ด้วยค่ะ วิตามินซีที่แนะนำต่อวันนะคะ ก็คือ 1,000 มิลลิกรัม เพื่อที่จะได้ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ โดยเราสามารถแบ่งรับประทานนะคะ วิตามินซี 500 มิลลิกรัม 2-4 ครั้งต่อวันค่ะ ช่วงเวลาที่ทานนะคะ เราสามารถทานได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงในช่วงกลางคืนค่ะ เพราะว่าช่วงตอนก่อนนอนค่ะ จะทำให้เราเนี่ยได้น้ำไม่เพียงพอ อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดนิ่วที่ไตได้ค่ะ ในการเลือกวิตามินซีนะคะ ให้เลือกจาก 1 เป็นวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติ 2 อยู่ในรูปแบบที่ออกฤทธิ์นานค่ะ วิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น อะเซเรล่าเชอรี่ค่ะ จะมีสารไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ที่ทำให้วิตามินซีมีการคงตัวได้มากขึ้น ส่วนวิตามินซีในรูปแบบที่ออกฤทธิ์นานค่ะ จะทำให้มีการค่อยๆ ปล่อยวิตามินซีออกสู่ร่างกายได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าเรากินวิตามินซีอย่างถูกต้องก็จะไม่เกิดโทษต่อร่างกาย และยังเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ